กินกับปักวันนี้ขอเสนอร้านเด็ดในตำนานของจังหวัดจันทบุรี ร้านนี้เป็นร้านเก่าแก่ประจำจังหวัดจันทบุรีเลยขั้นได้รางวัลจากถนัดศรีชวนชิมตั้งแต่ปี
ถึง
2557 เลยนะร้านครัวลุงเชยเปิดมาแล้วกว่า
ร้าน
20 ปี ได้รับความนิยมมากทั้งกับคนในจังหวัดเองและนักท่องเที่ยวจากต่างเมืองและต่างแดนเมนูของทางร้านก็มีให้เลือกเยอะเลยค่ะทุกคน
เม
ที่พิเศษก็คือเขามีเมนูเป็นเซตด้วยนะ มีทั้ง 2 ราคา 1,400 บาทกับ 1,900 บาท แต่เมนูที่ปักสั่งวันนี้ก็จะเป็นกระเพาะปลาผัดแห้งผัดได้หอมกระทะเลยกระเพาะปลาเคี่ยวแล้วกรุบกรุบอร่อยมากมาเป็นชูชีกุ้งจานนี้รสชาติเข้มข้นถึงเครื่องแกงสุดๆ
ต่อ
เสียอย่างเดียวกุ้งตัวเล็กและน้อยไปหน่อยต่อมาเต้าเจี้ยวหล่นหมูสับปักบอกเลยจานนี้ที่เด็ดหมูสับในหล่นอร่อยมากกินคู่กับพริกหยวกคือเข้ากันสุดๆ
ต่อ
ต่อมาเป็นแกงคั่วหอยขมค่ะจานนี้กินกับข้าวสวยร้อนๆคือฟินมากเลยทุกคนมาเป็นเมนูเด็กอ้วนค่ะนั่นก็คือกุ้งชุบแป้งทอดที่นี่เขาใช้กุ้งชุบแป้งทอดแบบไม่มีเกล็ดขนมปังนะ
ต่อ
ปักชอบแบบนี้มากๆ เดี๋ยวนี้หาทานไม่ค่อยได้แล้วอะถ้าเจอแบบนี้ที่ไหนต้องสั่งทุกครั้งเลย